ค่ะคุณ
ผมมองไม่ค่อยชัดช่วยดูให้หน่อย
พรนะคะสู้ๆครับ
ไอ้คนที่ซ้อมกับผมไม่แบบนี้นะบอกไว้ก่อน
นักกีฬากำลังไล่แต้มอยู่นะคะ
ไฟห่วง25เอาละตั้ง
ตอนนี้540
500เศษโอ้สูสีแล้วเว้ยกับตองอะไรยนนะ เอาละช้าไป ของหลัง20ไม่ต้องดูใครพี่หน่องดูเสวีคนเดียว
ไม่เหนื่อย
ถ้าเสวีได้ข้ามโค้งนะพี่หน่องเสร็จแต่ถ้าเสวีไม่ได้พี่หน่องแชมป์เนี่ยผมพูดแค่นี้คนอื่นมันเข้าอยู่แล้ว เอาละตั้ง ขณะนี้ครับ เวลาทำการแข่งขันของทีมบางแก้ว รอบชิงชนะเลิศประเภทขอไข่ผ่านไปแล้ว20 นาทีผ่านทำคะแนนได้550คะแนน
สวัสดีค่ะคุณทวีนะคะ
ยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณ19 นาทีเศษตบมือสักครั้งครับผู้ชม 565 565 เอาละ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งเวลานะคะ ตอนนี้ทำคะแนนอยู่ที่ 565 คะแนนนะคะ
เดือดแล้วครับ เร็วเร็ว โอ้ย500ไหวไหม
ตอนนี้ไล่ทีมสิทธิ์ปูแพนะคะอันดับแรกไล่ปูแพก่อนนะคะ
ถึง 500 ไหมออม ไม่ถึงมั้ง 48 49นะ
975 คะแนนนะคะ
ขอ 49 แล้วกัน49 แชมป์เลย
แต่ถ้าจะเอาแชมป์ต้องผ่าน
490โอ้พี่น้อง
1,045 คะแนน
20 นาทีเอาท่าแม่นเตะเพิ่งได้500ได้20 นาทีหลังเนี่ยมันเป็นท่า4ท่า5จะไปเอาที่ไหนล่ะครับ
อะไรอ่ะ
ผมถามแค่นี้นะ มันถามแค่นี้นะ ได้แต้มเอานะพี่ชานะ
เอาไปวางทิ้งเนี่ย
เอา ดักหน้าเท้า
โอ้ยลมมา
580ไฟบวงมือโอ้ลมจะมามันในตอนนี้วะมาทำไมตอนนี้10 คะแนนพี่เจี๊ยบ คืนไม่ได้แต้ม
ลมมาตอนนี้อีกค่ะ
เอาละ ไม่ได้แต้มผู้ชม580ไฟห่วง โค้งค่อยๆค่อยๆ เข้าไปหนึ่งลูกคุณแม่ช่วยบอกผู้ใหญ่ด้วยนะเข้าไปหนึ่งลูกแล้วลูกยอด ได้ไป2 ลูกแล้วครับ2 ลูกแล้ว2 ลูกได้100ช้าไว้ ไฟเปล่าเยี่ยม สวยโอ้โห ผู้ใหญ่ เข้าแล้วเข้าอีก มาติดติดไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า3 ลูก150เอาละตั้ง ช้าๆแบบนี้ก็ดีกันนะเสรีนะลูกละ50แก้เครียดได้โอ้โหนี่แก้เหงาด้วยเลยนะผมบอกให้ ใครจะเอาไปทำเป็นเยี่ยมอย่างแบบผู้ใหญ่หอมหวนก็ได้เลยนะทุกวัดนะลูกละ50 บาทกำลังดีผู้ใหญ่ผมบอกให้ ระดับผู้ใหญ่นี่กำลังไม่ต้องพูด กำลังวังชานี่สุดยอดอยู่นะกิจการกระท่อมกิจการบ่อปลากิจการฟาร์มไก่ชนของผู้ใหญ่นะไม่เกินปีหน้า รวย รวยรวยอย่างเดียว อย่างกระท่อมจะโลละ200ขอสัก150ก็พอแล้วถ้าผู้ใหญ่นะเก็บขายทุกวัน ถ้าขายไม่หมดก็เก็บไว้ต้มกินก็ได้ มันได้ครึ่งดีผู้ใหญ่ได้ข่าวว่าผสมโออิชินี่สุดยอดเลยนะ ใส่โออิชิแล้วก็ใส่เอ็มร้อยนิดหน่อยนะผู้ใหญ่นะกินปั๊บขี้ปุ๊บเลย เอาละเคาะกลับมา630เสรีจะเอาไหมถ้วยจะเอาไหมแต่ ไฟบวง25โอ้พี่เจี๊ยบยังไงวันนี้เอา ลอยไว้ลอยไว้ เฮ้ยเฮ้ย อย่าทำเยี่ยงนั้น ใจเย็นใจเย็นพิชาอย่าถอดใจพิชาอย่าถอดใจ เก็บอาการให้อยู่ เก็บอาการให้อยู่มาดามเช็คเลยนะว่าใครหน้าไม่ดียังไงเช็คเลยดูให้ดีคนไหนที่สมควรมาร่วมทีมคนไหนไม่สมควรมาบอกดูไว้ดูไว้ จำไว้ สวยค่อยๆความดีแค่ส่งแขกมันไม่พอหรอกครับผมบอกให้ มันไม่พอหรอกครับ655หน้าแข้งโอ้โหลูกละ20ดูเบอร์5เตะหน้าแข้งผู้ชม เอาละสวยละ ข้างอวงมือ ไฟบวงเฮ้ยเฮ้ย วันนี้โอ้โหในบวชเจี๊ยบเล่นโค้งเลยเว้ย เอาละตั้ง พี่น้องผมบอกแล้วไม่ต้องดูใครใส่ดีคนเดียว ข้างโค้งได้แต้มมันเยอะไม่เชื่อถามพี่แดงนี่นะนี่คุยขิงกันตั้งแต่เช้าแล้ว พี่แดงกับเสวีนะกระทบอีกคนเล่นกันในคีย์บอร์ดตั้งแต่เช้าแล้ว ล่อกันเละตุ้มเป๊ะมาแล้วเช้าไว้ เอาละตั้ง สวย สอง หมาเปล่าโอ้โหเว้ยเฮ้ยทำไงดีเว้ย ไฟบวงโอ้ชนอีกแม่ดูสิครับ24 นาทีครึ่ง เหลือ15 รอบครึ่ง แต่เสวี ไฟบวงวิชา ไหลโอ้โห เป็นไง โธ่ ตีสองทีเข้าสองลูก เอาละ ไปกลับไปเป็นไงพี่ท็อปเป็นไงผมเทนได้เป็นไงไหลนี่เฉียบขาดเลยแต่ข้างโค้งหายไปไหนไม่รู้ไฟบวง ค่อยๆเอาละดักหน้าเท้า นี่ถ้าแพ้กลับไปที่วัดอาจจะต้องบอกกันนะเบอร์8เสวีเล่นท่าแถมก่อนนะท่าหลักไม่เล่นก็จะพูดอย่างนี้ เอาละเร็วเร็ว เช้าไว้เช้าไว้ใจเย็น สวยค่อยๆเอาละไอ้เบอร์8เริ่มบอกเบอร์12แล้วให้เตะนู่นนี่นั่นดูเด็กด้วยครับเด็กยังไม่โดนลูกสักทีอย่าไปบอกสิ่งดีๆใส่หูมันดิ เด็กเพิ่งเตะทีแรกเขาบอกไอ้มิกมึงเตะให้กัดกัดบ่วงเลยเขาบอกโอ้โห ตายเนี่ยกูสงสารมึงไอ้มิกมึงอย่าลงไปนะ เต็ม เต็มหรือว่าไม่ได้แต้มเกินโอ้โหเว้ยเฮ้ย เอาละ670เอาละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงปอยังไงปอเอาช่วยกันหน่อยพี่เจี๊ยบช่วยกันหน่อย โอ้โหชุดนี้ผู้ชม จะเป็นชุดแห่งความทรงจำชุดอมตะหรือเปล่า14 นาทีสุดท้าย670ถ้วยกำลังจะออกเดินทาง จะผ่าน วัดเสถียรจะเลี้ยวฝาไป สามกระบือเผือกออกตอกประตูมหรือจะเลี้ยวซ้ายไปวัดบางแก้วตอนนี้ดูครับ15 แต้มเอาละเว้ย ช้าไปช้าไป ผมก็ยังมองว่าสูสีเรียบร้อยหน้าแข้ง20ไฟบวงโอ้ยฟ้าเว้ยยังไงเว้ยฟ้า ฟ้าเว้ย10 คะแนน แต่ยังอารมณ์ดีนะพี่ท็อปนะดูเด็กมันเล่นดู เอาเบอร์8เริ่มจะไม่พอใจแล้วดูหน้าครับผู้ชม เนอะดูครับผู้ชม เอาละตั้ง สวย ใจเย็นนิดไม่ต้องรีบนิด695ไหลเข้าไป15ข้างเปล่า ไหล ค่อยๆค่อยๆมัดให้อยู่ไว้มิดแต่เสวี10 คะแนนครับเบอร์6เป็นไงเป็นไงไม่ต้องดูใครผู้ชมเบอร์6คนเดียว เอา ไฟบวก ไหลเฮ้ยโอ้โหนึกว่า3 ทีเลิก705หมาบวก ไล่800เท่าไหร่นะออกเมื่อกี้8เท่าไหร่ ไม่มีออก975เสวี975นะแล้วก็1,450เตะ1,050แชมป์เลย เอาละตั้ง ไหลในนิดเยี่ยม เต็มครับสุดท้าย โอ้โหแต้มไม่เยอะครับผู้ชมแต่มึงก็ดูซะดิว่ามันเตะไม่เข้า ไอ้แต้มมันไม่เยอะหรอกเอ้า ไปกลับนะ720 2โอ้โหแต้มยังพอได้ เกือบ12 รอบ11 นาที 45 วิ ไหวไหมมาดามโอ้โหมันน่านะมาดามนะ ดูครับ หมาบวกเบอร์15สวยครับปอ สวยครับ เยี่ยมโอ้โหไม่โดนบ่วงเลยเว้ยเฮ้ย เอาละตั้ง ขางบ่วง จะบอกว่าลมแรงก็ไม่ได้นะพี่ทบนะโอ้โหดูครับ เอาละตั้ง สอง สองไอ้ฟ้าไฟบวงมึงไปไหนวะมึงไม่เอาวะตอนนี้ ไฟบวงเอ้ย ฉาไว้ ไฟบวงมือเอาจนหลุดอีกไกลนะไกลนะ เหลือประมาณ11 นาทีสุดท้าย11 รอบ
ลูกหนักๆไปลูก
เอาแล้วเว้ย
หนักๆไปได้
น้องก็ต้องการแชมป์บางแก้วก็ต้องการมาดับงานเหมือนกัน เอาละช้าไหมหัวหน้าน้องหัวหน้าแดงเริ่มจะบอกแล้วไปเลยเราแต่งตัวอาบน้ำอาบท่าปะแป้ง
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่สุจินต์จำนวนสิงห์นะคะ
เตรียมตัวรับถ้วยกับสโมสร พี่แดงวันนี้ถ้าได้แชมป์สงสัยกลับที่ 5นะบอกคุณนายครับ
ตอนนี้แต้มอันดับแรกที่ไล่นะคะคือ
กลับที่ 5 แล้วครับคุณนาย
975 นะคะ
ช้าไว้
ถ้าจะเอาแชมป์ไล่
โอ้โหสบายสบาย
1,045 คะแนน
แล้วแชมป์ข้างบ้านนี้มันมหาศาลนะพี่น้องนะ
ยังไล่ได้นะคะยังไล่ได้ แต่ต้องลูกหนักๆเวลามันเริ่มเหลือน้อย
เอาละตั้ง อย่าไปแชมป์วัดละมุดอีกสักวัดหนึ่งแม่ทีนี้นะปีต่อไปคงไม่มีใครเชิญแล้วนะ10 คะแนนครับผมบอกเลยถ้ามีหน่องต้องมีแดง ตอนนี้งานทุกงานนะขึ้นอยู่กับแดงคนเดียวถ้าแดงไม่ไปหน่องไม่รับง่ายๆเลยช้าไปคนอื่นก็จะด่าแดงคนเดียวนะข้ามเข้าไปอีกในปอมนะสองไปต้องการจะไปแข่งแดงไม่ไปจบ ข้ามกลับมา
สวัสดีค่ะคุณ
ไฟหัว
ลือชัยนะคะคุณสืบนะคะติดตามอยู่นะคะ
เยี่ยม ไหลกลับไป 15 แม่วันนั้นเขากินเลี้ยงโต๊ะจีนโทรไปที่พี่แดงทำไมไม่ไปอ๋อมันเป็นคู่ต่อสู้กันนี่เอง
สวัสดีคุณราเชนนะคะ คุณสมพรสวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้มันสำลิดผลแล้วครับหัวหน้านอง
ตอนนี้คะแนน
เหลือ 9 นาทีครึ่ง
765 นะคะเหลือ9รอบครึ่ง
9 รอบครึ่ง เอาละโอ้พี่ชายยังเหลือไฟเหรอวะ
เวลายังได้นะคะเวลายังได้
ไม่ยังได้นะเสวี อย่าถอดใจครับ
ลูกหนัก
765 ลูกยากยังมีลูกใหญ่ยังได้โอ้โหดูครับผู้ชม เอาละดักไว้ ข้างห่วง15โค้ง โค้ง แพ้กันไป7 4 ครับ
แต่เรียน
ไฟบวง25สวย10 คะแนนครับพี่ท็อป
เขาเลยไม่กล้าเล่น
เอาไว้เอาไว้
เลยไม่กล้าเล่น
แต่ไม่สอกเลยคุณผู้ชมเอา ลุยเลยครับ สอก
เออสวย
ลูกกันร้อยลูกกันร้อยเข้าไปกี่ลูกแล้วออฟสอก ลูกเดียวปากกลอยู่ป่ะครับปากกล ยังอยู่เปล่า ปากกล อยู่นะเข้าไปลูกหนึ่งครับ100ของผู้ใหญ่หอมหวนเข้าไปกี่ลูกแล้วครับ2 ลูก3 ลูก150ต้องการตะกร้ออีกลูกเดียวครับลูกยอดได้ลง200ไล่ ง่ายไว้เสวีง่ายไว้ เร็วเร็วชนะสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศหมาห่วงมือ แต่ในฟ้า หมาห่วงมือโอ้โหเฮ้ย ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ ไฟบวงจะแก้เกมตอนนี้ทันหรือเปล่าไว้มาดาม ต้องแก้ผ้าแล้วกูว่า 775และแล้วตอกประตูมก็จะได้แชมป์แล้วนะไกลแล้วก่อนนะไกลแล้วออร่ามันเปล่งปลั่งเหลือเกิน นี่ เป็นไง เสวีไม่เอาเว้ยวันนี้เว้ย8 นาทีสุดท้าย
ยังอยู่นะอ๋อค่ะ
8 รอบข้างห่วง 15 เอาละตั้ง
มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ
สวย สองค่อยๆไฟห่วงมือ
ลูกใหญ่ๆมีนะคะแต่ยังไม่ออก
โอ้วันนี้ไม่แชมป์ไม่น่าเชื่อผู้ชมไฟห่วง ไฟห่วง แบบนี้ ได้แต้มมีลูกหนักหนักมีผู้ชมเอาละตั้ง เนี่ยเทวีเนี่ยง่ายแง่ผู้ชม ข้ามมา10 คะแนนครับประหลัด810เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย200 กว่าแต้ม7 รอบครึ่งโอ้โห200 กว่าแต้มนี่สบายเลยเทวีนาทีละ3 ลูกแชมป์เลยผมบอกให้ ต่อไปนี้นะ ยังไม่จบเชื่อผมครับยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารผู้ชมผมบอกเลยยังอยู่ ยังอยู่ เอาละตั้ง เรียบร้อย ไปแล้วเว้ย
205 แต้มแชมป์
เอาละอีก205 แต้มแชมป์เลยครับพลัดเลือกเอาเลยเทวี7 นาทีหย่อนนิดหนึ่งโอ้โห ไฟเปล่าเอาละใจเย็นใจเย็นคนที่ไม่สมควรเข้ามาในวงอย่าเข้ามาถอยออกไป ถอยออกไป เอาละ ขามไว้ แต่กลับไปประหลัดโอ้ยผมว่ามีโอกาสด้วยเฮ้ยเอา15 แต้มไม่ถึง200แล้วครับเอาละเว้ย ต่อไปเป็นการขับเคี่ยวเรียบร้อย ขาไว้ โค้ง ใจแล้วใจแล้วใจเย็นใจเย็น ดักหน้าเท้าไว้ สวยค่อยค่อย ค่อยค่อยๆใจรีมา ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเหลือประมาณ6 นาทีเต็มๆ100 กว่าแต้ม6 นาที6 นาทีสุดท้าย โอ้โหพี่เจี๊ยบเหลือไฟห่วงกี่ลูกครับลูกเดียว โอ้พี่เจี๊ยบเข้าสักทีครับ10 คะแนนโอ้โหแชมป์ได้ผมบอกให้ถ้าเข้านะ แต่ สองสองสองลูก เอาเว้ย สองสองพี่เจี๊ยบไฟหนึ่งใกล้เคียงนะผู้ชม ลูกทีเด็ดเขามีนะบอกไว้ก่อนของหลัง20แต่กลับไป ไล่975ยังไม่แซงนะ อีกประมาณ 8-9 ลูกแซง 8-9 ลูกหนักๆไล่กลับไปฟ้า15 แต้ม ไล่เบอร์2มาแล้วเฮ้ยใครจะได้แชมป์สนามนี้ ค่ำคืนนี้โค้งหลัง ไล่กลับไปในฟ้า เอาละตั้ง สอง โอ้โหมันเป็นไปได้ทุก อย่างนะผู้ชมนะ กีฬาผู้ชมเอาลูกกลมๆมันไม่เข้าใครออกใครไฟบ่วง25เร็วเร็วไต่เข้าไปเรื่อยๆ
อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ วัดโคก
ไฟบ่วง25ขอใบเดียวเสรี
นะดวงท่านอาจจะสมพงษ์กับหลวงพ่อนะหลวงพ่อกำไรก็ได้นะดวงท่านอาจจะสมพงษ์กับหลวงพ่อกำไรก็ได้นะ
905ครับ900คะแนนพอดีเป๊ะ900แต้ม ต้องการตะกร้ออีกเท่าไหร่150ไม่ถึงนะตอนนี้ ไม่ถึงแล้วนะ
เอามาเลยครับมาเลยครับ
135ไหล135เอาไว้ ไกลแล้วไกลแล้ว135มะนาวตัดโอ้โห ของฝากจากนครชัยศรี30แต้ม เอาละ มะนาวตัดโอ้ยฟ้าผ่าตอนฝนไม่ตกโอ้โห เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ผู้ชม9 7 5โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับผู้ชม โอ้โหผู้ชมโยนความเครียดไปให้หัวหน้าแดงครับโอ้โห เอาละครับ
ไปแล้วนะคะไปแล้วแต้มไปแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้1,000 กับ5แต้ม
โอ้โหดูครับผู้ชมไม่น่าเชื่อครับเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ โอ้โหขยับอีก45แต้มแชมป์เอาละ มะนาวตัด มะนาวอุ้ย ดักมา แต่กลับไป10คะแนนครับเบอร์5เอาเว้ย ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วไฟ เปล่าโอ้โหผู้ชมเริ่มมีรอยยิ้มบนใบหน้าของแต่ละคนผู้ชมเหลือ3นาทีสุดท้าย3นาที4ลูกผมขอแล้วกัน3นาที4ลูก ไฟบ่วงใบหนึ่งครับ ออก 1,040แล้วผู้ชม เร็ว ไกลนะไกลนะขยับ ไฟเปล่าเยี่ยม15แต้ม 1,030โอ้โห ดูครับผู้ชมเมื่อกี้ทำท่าไฟ เปล่า เอาละดัก หมาเปล่าอึ๊บ ช้าไว้ช้าไว้ไฟบวงมือโอ้โหไฟบวงลูกเดียวแชมป์เลยผู้ชม2 นาทีนิดๆมะนาวตัดเอาละ ค่อยๆแปะกลับไป ไฟเปล่าเฮ้ย เอาละตั้ง ไฟเปล่าสวยหนักแข้งโอ้โห เอาละตั้ง หน้าแข้งเฮ้ย โอ้โหเฉียบขาดผู้ชม เร็ว
ใครเหลือแปร
ไกลนะไกลครับ
ใครเหลือแปรมั้ง
นาทีเสร็จ นาทีเสร็จเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเราได้ตังค์ด้วยโอ้ผู้ใหญ่ไปเยี่ยวแป๊บเดียวแล้วผู้ชมเฮ้ย
แล้ว
แล้วได้แชมป์ด้วยปรบมือหน่อย โอ้โห เป็นไงพี่น้องผมบอกแล้วคนนี้คนเดียวโอ้โห คนเดียวเลยครับเป็นไงเป็นไง โอ้โห โอ้โห ล่อตังปากกลกุย100
โอ้
โอ้โห
ได้แชมป์แล้วไงเลยครับ
ได้แชมป์แล้วก็สบายใจผู้ชมนี่แหละครับ
ไม่เข้าหรอก
ที่ติดอยู่ท้ายรถ10 ล้อเชยังไม่ตายผู้ชมดู เรียบร้อย พี่เจี๊ยบแปลพี่ทบหน่อย สอง
ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคืนนี้นะคะ
ให้แชมป์แล้วให้พี่ทบหน่อยขอพี่ทบหน่อยพี่ทบสองลูกละร้อย
สำหรับคืนนี้นะคะแชมป์ อ๋อแชมป์ฉลองชุดใหม่
สองลูกเดียวช้าไว้แปะสองหน่อย
แชมป์สำหรับคืนนี้นะคะได้แก่ทีมบางแก้วนะคะหรือว่า
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ศิษย์ประภากโลนะคะ
ขอแล้วกันใจดีขอแล้วกัน
อันดับหนึ่งนะคะอันดับสองนองอะไรยนต์นะคะและอันดับสามนะคะศิษย์ปู่แพรนะคะ
สอง ลูกเดียว เหลือ 1 นาทีสุดท้าย สองลูกเดียว สองใจเย็นพี่ทบใจเย็นใจเย็น ไปเทียบต้องปล่อยครับ
มาได้มะนาวตัดนะคะ
10 คะแนนเกิน ไม่ได้เต็ม
มาได้มะนาวตัดติดกันสองลูกนะคะ
ขอแล้วกันขอแล้วกัน ปอป้อนให้สองหน่อย หลวงหน่อยหลวงเลย
อ๋อจะคุยอะไร
ใจเย็นใจเย็นเสรีเขาก็มาในของเก่าเบอร์ 8 2 เอ้ย
โอ้พรุ่ง นี้น่าจะคุยเต็มที่เลยอะค่ะ
เร็ว ประมาณ40 วิสุดท้าย สองขอลูกเดียว ไหนๆก็แชมป์แล้ว สองนั่งไปเลยนอนไปเลยก็ได้ นอนไปเลยเอาละสอง แต่ไหลหน่อยไหลหน่อย ใจเย็นใจเย็น ปากเริ่มเขียวแล้วก็จอมเดี๋ยวเยี่ยวเริ่มแตกไปดูสอง เอ้ยหน้ามดเอ้ยเกือบเข้าเกือบเข้าเอาละตั้งสองใกล้แล้วใกล้แล้ว20 วิ สองขอเดียวลูกเดียวเอ้ย ขอหน่อยขอหน่อย สอง ชนได้ชนไป เอาละตั้งอย่ารีบโยนที่มันไม่เกี่ยวกับคนแปลครับอย่ารีบโยนเอา
สุดยอดค่ะบางแก้ววันนี้มาสุดยอดเลยค่ะ
สองลอยไว้ เร็ว 5 วิสุดท้ายใจดึงตก เอาละตั้ง
แสดงความยินดีด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้กำลังให้
เอาละดักไว้ ในเวลา
เบอร์8นะคะไล่อาชีพนะคะ
ป้องไป เทียบป้องไป
ลูกศอกลูกละ100 นะคะ
ตกสุดท้ายเลิก ถ้าตกเป่านกหวีด ใหญ่ตกนะ ปอใหญ่ตกนะปอ เอาลูกยอดก็ได้ดูใหญ่ก็ได้ โดนหน่อยเอ้ยใหญ่ตก หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ สรุปผลการแข่งขันผู้ชม แชมป์สนามนี้ครับทีมบางแก้วทำคะแนนได้ 1,070 คะแนนปรบมือเป็นกำลังใจเลยครับลูกยอดกี่ลูกครับ5 ลูก ลูก